เห็นไหมกล้องเลือดสมันแต่น วันนี้สอบเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราจะ <laughs> สอบอยู่หน้าตึกเรานะคะ นี่ตรงนี้เลยหน้าตึกตรงนี้เลยเอาแท่นเอาอะไรมาวางฟอนต์ พื้นบ้านหวานๆนะคะ วันนี้เราก็มาโดฟกาแฟก่อนนะคะกับคุณพ่อนี่ แซ่บกินน้ำยังจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเดินขึ้นตึก เรียนฉ่ำๆนะคะ ได้กาแฟมาแก้วหนึ่งแก้วละ30 บาทนะคะก็สมกับน้องปอมแปม วันนี้คิดว่าจะผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ใช่ไหมมันเป๊ะมันเป๊ะอยู่แล้วสาขาเรา นี่นะคะต้องมีผลงานรุ่นพี่ต่างๆนะคะนัตยนิพนธ์นะคะ สวย ไหมคะนี่เลิศอันนี้ชุดนี้เลิศนะคะดังใน TikTok นะคะ
อาร์ตี้ค่ะ
แรงมากไม่หลุดนะคะ
ไปนางคุณจ้าคุณเจ้าทั้งคน
ขอโทษ
โตแน่ๆต่อไปนี้กลัวไม่กลัวแท้ๆคันนี้
ปอมแปม
ปอมแปม ดวงผูกบักคัก
เป็นดาวยั่ว
เอาคุณไม่ได้สอบเดี๋ยว สามแล้วเนาะต่อไปคนที่สี่นะคะ Fresh
เฟิร์ส ดาวบ้านดอน
ฟาร์มค่ะ
ไม่อย่าง ไอ้ที่ละคน
ที่ละคนเบิร์ดหน่อย ให้คนกับสอบ ห้าคน หกคนที่หกนะคะ
ใครเอ่ย เลขที่ออกจะออกใครนะ แล้วคือจังเราหูคำตอบนี่ล่ะสู
จะรู้ได้ไง
เอา
เส้นดาวอีหลี
เลยนั่งอยู่ตรงนี้พอดี
คนสุดท้ายมาเลย
คนสุดท้ายค่ะ
คนสุดท้ายนบเอาเด้อล่ะเอ้ย
เดาว่าเป็นกีกี้
แม่เดาว่ากีกีนะคะ
โต
ว่าแล้ววะ